<Yeah. S 1> 啊，小了，let's g 了，吧？ ้อาจับเวลาเอ้าเฮ้ยรอบนี้มาเร็วไปไปไป,ไป,ไปอืมเมาขวงางทา,างเดี๋ยมาขวางทาง อยากกดตัวเอียนลงพุ่งไปเลยรถแบทแม่ไหในที่รถโตเยอกดเอีแยนลพุ่งไปด้วยยกรถไปเลยกนะ่อน่าัเทย

เอ้ยรอบนี้ไม่ชนเว้ยไม่เหลือ <c oughs> เอ๊ะแค่ขี่รถก็จะสองนาทีแหละ you this a thousand times. You're earlier than expected. This gonna check your VI number? Ship delivery, huh? Uh, sure, go straight through and leave her on the left. You can take the elevator or stairs down to the vault. <imitation> you were gonna get shot in the face for a second there. Okay. Now get in the elevator and remember, inconspicuous. Mm-hmm. Mmm Next security checks coming up. You can do this. You keep your cool Hey, you looking for the ball? Right up ahead. Y'all here for the vault, yeah? Alright, yeah, you need two cards to get into the man trap there. Two cards system. Swipe at the same time. Yes! Yeah. How no much better does it feel when the marks are this dumb? on to the vault. There'll be a guard there to meet you. Don't break character just yet. Mm. Oh, oh, you're here. Why didn't they say something? Man, they never tell me nothing, you know? Huh. Hey, my got a hat, Oh, that's it. Ain't much getting through here. There. Hey, one man. Oh, that's <coughs> เธอไหนนะผมซ้ายพี่ขวา A D เอ่ต้องแฮกสองชั้นไม่ได้โอเคพี่แฮกเฮยคือองกอันนี้กว่า E กับ F ไปฮ้ยกดแท็บแทบไม่ถูกเลย เออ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 เอเอเออเออืมเยอเคเดทำจกับเปักปักเฮ้ยข้านอยยังไม่ได้ทำเลยนะยังเลย ไปทำพลกระกรองเก็บข้างนอกเลยเฮ้ยเก็บเลยมั้งเก็บเลยปะ <Okay. S 1> เก็บเลยปะสี่กองก็อพอแล้วเออเก็บเลยก็ได้เราเหลือเวลาไว้ดีกว่า <c oughs> เดี๋ยวบีกับเอมันก็แค่มันเดี๋ยวมันก็เก็บได้แค่ไม่เกินห้าหกก้อนหรอก เก็บกระเป๋าใส่ทองเก็บกระเป๋าใส่ทองเก็บยังหน่วง ไายเดี๋ยวพี่เก็บเอ <40 seconds. S 1> แบอสักสิบห้าวิก็ออกทันอ่ะสิบวิก็ยังออกทันอ่ะใช่ไหมเดินไปข้างหลังเนี่ยเฮ้ย <30 seconds. S 1> พี่ป่ะพี่พี่โอ้ยสี่ก้อน พอพอพอเได้พอพอพเสียวมาแล้วเสียวเสีเดพอแล้วมาแล้วพอไปไปไปและอะไรี่ก้อนหมกหมดแล้วพี่ของผมโอเคสามล้าหกอไปเหันอยู่โอเคพรสามอหนึ่ง คราวนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะอัลเลอร์ตไหมโหรอบนี้แบบเก็บได้เยอะแล้วเนี่ยโอ้ห15เปอร์เซ็นต์เองน่าลืมเลี้งไปเลย ฮ้ยในจัดเวลา8นาทีอะ8นาทียังไม่รู้อะไม่ได้หยุดตอนที่ว่ามันเข้าคาสีน่ะเฮ้ยอันนี้ไหนนะเฮ้ย โอ <c oughs> the ้โหเกือบแล้วเฮ้ยตรงนี้จริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนนี้กันเฮ้ยทุบหัวดิเออไปเดี๋ยวได้ใเยยมันชอบเดินชนอ่ะมันไม่ชอบมันไม่ทุบหัว เฉลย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 มากฉลยมากเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างีิ Flynn, I mean, flynn, and all the civilians have been evacuated. So if they see you, they'll know it's you. So just stay out of their way, keep your cool, and get to the buyer. The driver has the getaway car in position. I've pinged you the GPS. Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free. Medang, Medang. Hui! Hui! ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้าทำไมชาวดอร์วิ่งแสงดี่วะเอ้ยแล้วเอ้าแล้วทำไมกระเป๋าทองพี่หายไปไหนผมผมก็ไม่เห็นของพี่นะเออแต่มันหนักอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยยแล้วสองได้หมดโอเคโอเคสวย โอ้ล้มแลนดยเยีย่ยมเลยดีคอยเมื่อะไหร่จะออกเดี๋ยวชนผมครับเดี๋ยวชนผมโอ้โหเดี๋ยวพอดีเลยอ่า เด็ดจู้ยังรู้โอ้โหวฮวยไม่เป็นไรขึ้นเลยได้ปะโอ้โหดีที่รถแรงดีที่รถคันนี้มันแรงอารถชาบ้านมาจบเลยเอออารถชาบ้านมานี่จบเลยดีคอยทำประโยชน์หน่อยดีคอยอาถุวะมันหนักอะไรไม่เข้าใจเลยขอทองก็ไม่มีหนักชุดหนักชุดหนักชุด ทำงานหน่อยครับดีคอยครับไปต้องจอดรถตรงนี้เลยอ๋อสามหมื่นกูดีคอยสามหมื่นกูแตกแล้วเฮ้ชาวเดอร์ไม่โดนยิงมากเหรอ โดนที่เ่าสามนัดแล้วโอ้พี่เติมเกาะไปสองทีแล้ว <c oughs> ตัดรถตัดรถตัดรถอะไรตัดเครื่องบิน <c oughs> มาพี่ let's go <S <c oughs> ไปครับไปครับ ขึ้นเนียครับขึ้น่อยครับเสียวครับนนรบินต่ำอยู่พี่จะเล่นเร็วๆอะไรนะบินต่ำจะได้เร็วๆอ๋อบินต่ำโอเคเลยแล้วก็ปุ๊บ เจยอดหมายยอดหมายเฮ้ย e, รอบนี้ไม่ไกลกลางรอบนี้ถ้าไกลต้องตรงนี้ออกซ้ายไปเลยเกีนนาทีแล้วพี่ตั้งแต่จับมา13บาที ต่ำไว้ต่ำไว้ต่ำไว้ใกล้ถึงแล้วเฮ้ย14สี่นาทีเบาเอะเอะอุ้ยอุ้ยนีบุ้มอุ้ยเฮ้ยตั้งใจจับมา14นาทีเอง14.32โอเคของจริงอีลิต้องมาแล้วป่ะ โอ้โหได้โกอะไรกันนี่ขับเครื่องบินแทบตายได้โกะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลา13.47เฮ้ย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 อิริชาเลตได้โอ้ยบ่ชาเดื้อจับมือบุรุษจับมือไรเหรอจับมือโอเคจับมือได้แล้วเว้ย13.47ามจุเร็วมากเร็วมาก